สายต่อไปคุณสิริพงษ์จากบุรีรัมย์ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณสิริพงษ์คะได้ยินไหมคะ
ฮัลโหล ได้ยินครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะ เป็นยังไงคะวันนี้สอบถามเรื่องอะไรคะ
อยาก ได้ยินครับอยากจะถามว่าดู มีญาติได้หยิบยืมเงินไปเขา ญาติเขาได้หยิบยืมเงินไปครับ แต่มีเช็คเป็นหลักฐานครับ
ครับ ครับ แล้วจะถามว่าไงและ
อยากจะถามว่าอยากจะได้เงินคืนน่ะคุณพี่ถนอมมีทางออกให้ผมหน่อยได้ไหม
ญาติเขาประกอบกิจกรรมอะไรกิจการอะไรครับที่ยืมตังไปเนี่ย
อืม
ทำมาค้าขายเหมือนกันครับ
ค่ะ
อ๋อทำมาค้าขายก็คือมีเหตุว่าเขามีค้าขายเขามีเงินมีทองใช่ไหมเขามีเงินใช่ไหมถ้าโดยหลักแล้วเขาค้าขายเขาก็มีรายได้ใช่ไหมมีเงินใช่ไหม
แฟน คือแต่ก่อนนี้เคยหยิบยืมผมไปทีละล้าน2 ล้านแต่มาตอนหลัง
พี่
หยิบเงิน5 ล้าน
เดี๋ยวนะ
ทีนี้ก็
ทีมงานเดี๋ยวพี่สิริพงศ์
ให้ดอกบ้างไม่ให้ดอกบ้างก็เลยเพิ่มดอกอยู่เรื่อยครับ
พี่ช่วยหยุดให้ผมพูดที พี่หยุดแป๊บหนึ่งทีมงานต่อสายท่านอาจารย์ณรงค์ให้ผมทีได้ไหมอาจารย์ณรงค์ศิรสารอาจารย์สะดวกไหมลองดูนะ
ครับ
ผมถามอย่างนี้ก่อนเมื่อกี้ ถามว่าญาติยืมเงินและญาติประกอบธุรกิจมีรายได้ ถูกไหม
ครับผม
ถูกต้องโอเค ทีนี้ ยืมเงินมาแล้วตอนนี้ก็จ่ายเช็คค้ำประกันเอาไว้ใช่ไหม
ครับผม
แล้วเขายังไม่ได้จ่ายเงินแล้วคุณเอาเช็คไปขึ้นธนาคารหรือยังครับ
ยังครับ
ยังไม่ไปขึ้น
เพราะว่าบางครั้งเขาก็ให้ดอกบางครั้งก็ไม่ให้ดอกครับ มาระยะหลังนี่4-5 เดือนหลังนี่ไม่ได้ให้ก็ทบดอกให้ผมครับ
พี่สิริพงศ์อาจจะต้องแจ้งญาติก่อนนะแล้วมันมี
ค่ะ
ครับ
สัญญาไหมล่ะว่าแผนสัญญาครบหรือยัง
สัญญาไม่มีเลยครับมีแต่เช็คใบเดียวว่าเป็นญาติกันก็เลย้
โอ สัญญาไม่มีมี
อืม
เชื่อใจเขา
เช็คใบเดียวถ้าไปขึ้นสัญขึ้นก็ขึ้นได้ทันทีอ่ะนะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเมื่อไหร่ก็ได้ถ้าไม่มีสัญญานะก็แปลว่าถึงกำหนดครบสัญญาว่าต้องเอาเงินคืนถ้าคุณสิริพงศ์เอาเช็คไปขึ้นธนาคาร นะครับแล้วเกิดธนาคารปฏิเสธการจ่ายเช็คจะเป็นยังไงเดี๋ยวท่านอาจารย์ณรงค์ศิรสันนะครับรองโฆษกอัยการสูงสุดจะมาตอบคำถามนี้ให้นะครับน้องกิฟต์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ณรงค์คะ
ครับ สวัสดีครับพี่ถนอมครับสวัสดีผู้พิธีกรร่วมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ น้องกิฟต์ครับอาจารย์ครับ
อ๋อน้องกิฟต์ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมพี่สิริพงษ์นี่ให้ญาติยืมตังไปที่ผ่านมาก็ยืมกันโดยตลอดญาติประกอบอาชีพค้าขายมีรายได้กันเป็นหลักแหล่ง นะครับยืมตังกันมาล่าสุดนี่ก็ยืมตังอีก นะครับแต่ว่าไม่มีสัญญากันไว้ว่าจะครบกำหนดจะคืนเงินเมื่อใดญาติสั่งจ่ายเช็คมาให้หนึ่งใบเป็นเงินเท่าไหร่คุณสิริพงษ์
ตอนแรกก็ยืมไป5 ล้านตอนนี้ทั้งทบดอกทบไรก็ประมาณ5.5 ล้านแล้วครับ
แล้วดอกเบี้ยคิดกันยังไงอ่ะดอกเบี้ยตามกฎหมายไหม
ค่ะ
ดอกเบี้ยผมคิดว่า1% ต่อเดือน ต่อเดือนครับ
โอเคไม่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะเดือนหนึ่งต้องไม่เกิน
ค่ะ
1.25 บาทนะโอเคก็ไม่เกินนะทีนี้กลัวอะไรแล้วในเมื่อมันไม่มีสัญญาว่าจะเอากันเมื่อไหร่หรือถามไว้ก่อน
อยากจะถามไว้ก่อนว่าเราจะได้เงินคืนทีนี้เขาเคยบอกผมไว้ว่าถ้าต้องการเงินคืนเมื่อไหร่ แต่ให้บอกล่วงหน้าสัก2 เดือนผมก็ ปฏิบัติตามมาเรื่อยก็ไม่เห็นได้สักทีร่วมเข้าไป 5-6 ปีแล้วนี่ครับ
โอ้
อ๋อ
โหนี่ตั้ง5-6ปีแล้วเหรอ
ผัด ผัดมาเรื่อย
ถัดไปเรื่อย
5-6ปีแล้ว5-6 ปีแล้ว
แต่ก็ให้ดอกอยู่
ให้ดอกให้บ้างไม่ให้บ้างให้ดอกหรือให้ตลอด
ๆค่ะ
ระยะหลังนี่ 4-5 เดือนหลังนี่ไม่ให้เลยครับ
ไม่ให้เลยโอเคดอกตามกฎหมายนะแต่ว่า
ค่ะ
ให้เมื่อ
เป็นสัญญาด้วยวาจาโอเคพี่สิริพงษ์ได้ความแล้วนะ
17นี้ ครับผม
ว่าเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยคุณให้ญาติยืมเงินไป5 ล้านนะครับคิดดอกเบี้ยกัน1%
ครับ
แต่ว่าไม่มีสัญญา1% ต่อเดือนนะครับที่ผ่านมาก็ได้ไปบอกญาติว่า เขาบอกเจ้าลูกหนี้บอกว่าถ้าต้องการเงินนะครับไม่บอกเขาล่วงหน้า2 เดือนเขาจะเตรียมเงินให้แต่ปรากฏว่าคนไปถึงกำหนดคุณไปบอกแล้วเขาก็ยังไม่จ่ายให้ก็ไม่มีบ่ายเบี่ยงจนกระทั่งเวลาล่วงเลยมา
ครับผม ครับผม
5-6 ปีดอกเบี้ยก็จ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างล่าสุดไม่จ่ายเลยมา 4-5 เดือนแล้วทำอย่างไรดีครับอาจารย์ครับฟังอาจารย์นะ
ครับ ครับ
พี่ถนอมขอทีครับสัญญากู้มีไหมครับพี่ถนอมขอฉัน
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่เคยทำสัญญากู้เลยนะครับ
ครับญาติกันเชื่อใจกันครับเอาตังไปเขียนเช็คค้ำไว้ให้1ใบครับ
ครับ เช็คนี่มีลงวันที่ไหมครับพี่ครับ
ไม่มีเลยครับเช็คเปล่า
เช็คไม่ลงวันที่ครับ
เช็ค ยอดเฉยครับ
จะขายรถเช็คก็ไม่ขายนะครับจะทำยังไงก็ไม่เข้านะครับเป็นเช็คค้ำประกันซะด้วยนะครับ
ครับ ครับ
คือจริงๆการชำระหนี้นะครับการออกเช็คเพื่อชำระหนี้นะครับหนี้นั้นต้องเป็นหนี้ที่มีหลักฐานบังคับได้นะ
ครับ
ในกรณีของเรานั้นนะครับมีมูลหนี้ที่จะฟ้องคดีกันได้ ปรากฏว่าทางคุณพี่เนี่ยให้กู้ยืมเงินเป็น 5-6 ล้านโดยไม่ทำสัญญากู้เลย
อืม
นะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของหนี้ในการชำระเพราะเช็คที่ออกมาชำระหนี้นั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นพรบการใช้เช็คที่เป็นอาญา ประการต่อมาก็คือเช็คน่าจะยังไม่มีความสมบูรณ์ตรงที่ว่า
ค่ะ
นะครับเช็คเนี่ยไม่ได้ลงวันที่พี่ถนอม
อืม
นะครับจริงๆเช็คเราจะเขียนนะครับว่าจ่ายวันนี้มีอายุไม่เกิน6 เดือนหน้าถูกไหมครับเพื่อที่ให้พี่ถนอมได้ไปจ่ายเช็ค
ครับ
นะครับแล้วก็หรือไม่เช่นนั้นก็ลงวันที่วันนี้เพื่อที่จะให้ลงกับวันที่จะกำหนดจ่ายเงินกู้กันอย่างเช่นว่ามียืมเงินวันนี้นะครับชำระหนี้เป็นงวดงวด3 งวดแต่ขอจ่ายเช็คไว้3 ใบลงวันที่ตามที่กำหนดวันงวดที่1งวดที่2งวดที่3ทุกใบครบกันไอ้อย่างเงี้ยเป็นการชำระหนี้ตามสัญญากู้ ของคุณพี่มันเริ่มมาตั้งแต่สัญญากู้ยังไม่บริบูรณ์นะครับยังไม่สมบูรณ์ก็ไม่สามารถฟ้องคดีได้
ค่ะ
นะครับส่วนเช็คเองเนี่ยนะครับก็ไม่ลงวันที่ นะครับจะทำอย่างไรให้เขาได้ลงวันที่หรือตกลงกันไหมว่าจะลงวันที่ให้ตรงกับถูกวันที่ถูกต้องอันนี้ก็เสี่ยงเดี๋ยวเขาจะฟ้องว่าเราปลอมเช็คได้พี่ถนอม
อืมถ้าเราไปลงวันที่เองถ้าลงวันที่เองยุ่งเลย
นะอันตรายมาก ถูกต้องครับ อันตรายครับเดี๋ยวเขาหาว่าเช็คไม่ลงวันที่นะผมเช็คค้ำประกันผมไม่ได้มีผลให้มันผูกพันตามเช็ค นะครับแล้วก็ผมไม่ได้ลงวันที่ไว้คุณไปลงวันที่เองไม่ได้กำหนดว่าจ่ายวันนี้เถียงกันอีกว่าใครปลอมอีกว่าเราไปปลอมหรือว่าตรงตามความประสงค์หรือไม่
ถ้าเราเอาเช็คที่ไม่ลงวันที่ไปขึ้นผลมันจะเป็นยังไงอาจารย์
ธนาคารจะไม่จ่ายเหรอพี่ถนอม
ธนาคารไม่จ่าย
นะครับ
อืม
เขาไม่รู้ว่าวันนี้วันไหนจ่ายนะครับปัญหาและวัน
ทีนี้พอธนาคารไม่จ่ายเพราะเช็คไม่ลงวันที่ธนาคารไม่จ่ายแล้วเราจะถือว่าเป็นการปฏิเสธการจ่ายและนั่นคือเช็คเด้งเลยได้ไหม
เช็คเด้งเลยได้ไหม เช็คเด้งเนี่ยเช็คเด้งก็เด้งแพ่งอ่ะพี่ถนอมเพราะอาญาเนี่ย เช็คเนี่ยมันไม่มีมูลหนี้ที่จะดำเนินคดีได้ตามกฎหมายไง
ถ้าคำว่ามูลหนี้ก็ต้องมีสัญญากู้ยืมกันใช่ไหมและจะตีเช็คสั่งจ่ายอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์
นึกออกไหม ถูกต้องครับพี่ ถูกต้องครับท่านถูก
อื
โอเค
ต้องครับนี่คือการจ่ายหนี้ที่จะเป็นพรบความผิดอันเกิดการใช้เช็คได้ต้อง
ม
ครับ
ค่ะ
เป็นเช็คที่มีมูลหนี้ที่จะบังคับได้ตามกฎหมาย
ครับ
นะครับมันก็เหลือแต่ตัวเช็คอย่างเดียวคุณลุงมีหน้าที่ต้องเจรจาอย่างเดียวครับ
ทีนี้สมมตินะอาจารย์เนาะ
ครับ
ก็คือว่ากู้ยืมก็ต้องมีสัญญาสั่งจ่ายเช็คค้ำประกันถ้าปฏิเสธการลงวันที่ปฏิเสธการจ่ายเงินก็ เป็นเช็คเป็นฟ้องเช็คเป็นอาญาได้
ถ้าค้ำประกันไม่ได้ครับพี่ถนอมเพราะไม่ได้เป็นการค้ำประกันเฉยๆ
ก็ฟ้องแพ่ง
เป็นทางแพ่งเหรอคะ
นะครับไม่ได้เป็นการชำระหนี้ครับ
โอเค
คำว่าจ่ายมีสัญญากู้แล้วสั่งจ่ายเช็คเนี่ยต้องชัดเจนในคำสัญญากู้นะว่าจ่ายเช็คเพื่อชำระหนี้เงินกู้
ค่ะ
ไม่ใช่เป็นวางเช็คไว้ค้ำประกัน3ใบไม่ใช่ ถ้าวางเช็คไว้ค้ำประกันเนี่ยจะฟ้องอาญาไม่ได้แต่เช็คนั้นมีผลทางแพ่งครับ
ทางแพ่งมีผลอยู่แต่สมมติว่าเปลี่ยนจากเงินกู้อันนี้เป็นถามเพื่อ
ฟังครับ ครับชำระ
สั่งจ่ายชำระสินค้าอย่างนี้เป็นต้น
ต้องครับได้ครับอย่างเช่นพี่ถนอมไปร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ
ครับ
ไปซื้อแล้วผมก็บอกผมจ่ายเป็นเช็คนะครับพี่ถนอมเดี๋ยวสิ้นเดือนพี่ถนอมไปขึ้นเงินได้เลย
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยมีหนี้ที่จะฟ้องบังคับคดีได้เพราะซื้อขายไม่ต้องทำสัญญา
ค่ะ
ถูกไหมครับซื้อขายไม่ต้องมีรูปแบบนะครับมันเกิดขึ้นแล้ว
แล้วถ้าไปขึ้นแล้วเช็คเด้งฟ้องแพ่งหรือฟ้องอาญา
หรือจ้างทำของ อันนี้ได้ทั้งอาญาแล้วก็ความรับผิดทางแพ่งของหนี้เช็คนั้นได้เลยครับสองอย่างเลยครับ
งั้นทวนอีกทีนะทวนใหม่นะ
นะครับ
กู้ยืมเงินกันแล้วก็เพื่อนก็สั่งจ่ายเช็คไว้ค้ำประกันให้ความเข้าใจก็คือค้ำประกันเช็คไว้ให้แถมไม่ลงวันที่ด้วยถ้าไม่ลงวันที่ก็ธนาคารก็ปฏิเสธการจ่ายอยู่แล้วจะไปฟ้องคือแพ่งนั้นฟ้องได้อยู่แล้วถูกไหมอาจารย์
ได้ครับ ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ต่อให้ไม่มีสัญญาก็ฟ้องได้ถูกไหม
ตัวไหนครับตัวกู้เลยครับ
ถ้ากู้กันแต่ไม่มีสัญญาสั่งจ่ายเช็คไว้ไม่ลงวันที่ก็เหมือนกรณีนี้แต่ไม่มีสัญญากู้กันเนี่ย
ครับ
ฟ้องได้ไหมในทางแพ่ง
ผมกังวลเรื่องลงสัญญากู้นะครับพี่ถนอมนะครับ
มันไม่มีสัญญากู้จะเอาอะไรไปฟ้อง
ไม่ ครับไม่งั้นก็ต้องไปให้ธนาคารปฏิเสธให้เห็นว่าการจ่ายหนี้ของคุณนั้นนะครับมีความประสงค์ไม่ให้ธนาคารจ่ายเงินตามเช็ค ก็คือเจตนาที่จะให้เช็คมันไม่สามารถจ่ายเงินได้เพราะไม่สมบูรณ์ในการเขียนเช็คอันนี้ก็
ค่ะ
อืม
ไปฟ้องเอาตามสัญญาเช็คกันไปนะครับว่าเช็คนี้มันขึ้นเงินไม่ได้ นะครับแต่อาญาเนี่ยจะยากหน่อยครับตรงนี้นะครับ
พี่สิริพงษ์
ครับ
นี่เรียนวิชาว่าโดยเช็คเลยนะเนี่ย เอาก็ดีที่สุดก็พี่กลับไปหาในเมื่อญาติยังไม่จ่ายดอกก็ไม่เป็นไรญาติกันไว้วางใจการกู้กันในลักษณะอย่างนี้
ผม แนะนำอย่างนี้ได้ไหมครับพี่ถนอมครับ
ครับ เชิญครับ
ให้พี่สิริพงศ์นะครับนำคู่กรณีนะครับจริงๆคือไปเชิญขออัยการได้เชิญไกล่เกลี่ยดีกว่าแล้วก็มาทำรับสภาพหนี้แล้วให้เขาออกเช็คชำระเงินตามรับสภาพหนี้ดีกว่าครับ
อืม
พี่ถนอมนึกออกไหมครับวันนี้
ค่ะ
ใช่ครับ
พี่ก็ไปพบอัยการเมื่ออัยการเชิญมาก็บอกว่าคุณกู้เขาจริงไหม5 ล้านคุณรับสภาพหนี้ได้ไหมแล้ว5 ล้านคุณจะจ่ายให้หมดภายใน5 ปี 7 ปีตามที่พี่สิริพงศ์ต้องการเลยก็คือไม่ได้รีบก็แล้วแต่พี่และพี่กำหนดเลยนะครับและวันนี้เนี่ยคุณก็สามารถจ่ายเช็คไว้เลยว่างวดที่1จ่ายนะครับเมื่อ2
ครับ
ปีผ่านไปแล้วก็ลงวันที่ตามเช็คนั้นไว้งวดที่2จ่ายเมื่อกี่ปีผ่านลงวันที่ตามเช็คเอาเช็คเก่าคืนเข้าไปเอาเช็คใหม่มาไอ้นั่นแหละครับสมบูรณ์ครับที่ผมทำที่นี่นะครับพี่ถนอมที่ผม
ค่ะ
อืม
ทำที่เจรจาที่อัยการก็คือ คุณยินดีคืนเงินเช็คเก่าให้เขานะ
ครับ
และเดี๋ยวเขาจะออกเช็คใหม่ให้คุณมีผลผูกพันตามสัญญาประนอมยอมความนี้ของเก่าเลิกกัน
ครับ อืม
ค่ะ
อย่างนั้นดีกว่าครับอย่างนั้นดีกว่านะครับ
ก็อาจจะทั้งสอง หนึ่งก็คือว่าให้คุณสิริพงษ์ไปคุยกับญาติก่อนว่าโอเคถ้ายังไม่จ่ายก็เซ็นสัญญากันรับสภาพหนี้กับกันไหม
ได้ครับ
เซ็นสัญญาทำกันเองยังไม่ต้องไปหาอัยการ
ครับ ได้ครับ
ดูจังหวะเขาหน่อยหนึ่งว่าเขาจะมีออกอาการแบบไหน
ครับ
โอเคพี่เดี๋ยวผมถ้ามีก็เตรียมไปเลยไม่ต้องกลับมาแล้วไปทำทีหลังพอตกปากรับความปั๊บก็เซ็นเลยเนี่ยเอาเอกสารมาครบเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ ได้ครับและอีกอย่างนึงครับพี่ถนอมครับหนี้ที่ไม่มีกำหนดชำระอย่างที่พี่สิริพงศ์บอกอ่ะหรือหนี้ที่ไม่เคยทำหลักฐานไว้พี่สิริ
ต้อง ครับ
ค่ะ
พงศ์อาจจะทำหนังสือไปก็ได้ครับเรียนนายกนะครับตามที่ท่านได้กู้ยืมเงินข้าพเจ้า5 ล้านบาทบัดนี้เนี่ยได้ล่วงเลยมานานแล้วนะครับจึงขอให้ท่านชำระหนี้กับข้าพเจ้าบ้าง
อืม
ถ้าเขาตอบมาเป็นหนังสือหรือ message หรือตอบเป็นข้อความใน inbox หรือในไลน์เนี่ยมันก็สามารถเป็นหลักฐานได้ว่าโอเค5 ล้านบาทเดี๋ยวผมจะเคลียร์ให้หมดภายใน5 ปีเลยพี่ไอ้อย่างนี้ก็เป็นหลักฐานนะครับเป็นหลักฐาน
อืม
ค่ะ
อืม
นะครับมันถือว่ารับสภาพหนี้กันโดย
ในไลน์ผมมีอยู่ที่
อะไรนะครับ
ในไลน์ใน ไลน์โทรศัพท์ที่เขาไอ้
พี่ต้องเก็บให้ดีนะครับพวกนี้คือข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ครับพี่ถนอม
ใช่ได้ใช่
เขา
ใช้ได้เลยครับวันนี้แทนสัญญากู้เลยนะ
จะตั้งบอกมา แต่ละงวดผมได้ถ่ายรูปไว้อยู่ครับ
มีข้อความ
ได้ครับพี่ครับ
ในไลน์อยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคโอเคเอาเรา
ได้ ถ้าอย่างนั้น
ค่ะ
จะได้ไม่ลงลึกไป
เก็บพวกนี้เป็นหลักฐานครับผมโอเคครับ
ครับเราจะได้ไม่ลงลึกไปไกลนะเอาว่าถ้าคุณมีข้อมูลในไลน์ถือว่าเป็นข้อความทางอิเล็กทรอนิกส์สามารถจะใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องร้องนะครับได้
ได้ครับ ได้ครับ ครับผม
หนึ่งไปหาญาติให้ญาติรับสภาพหนี้ไว้เสีย
ครับ
สองถ้าแต่ว่าทุกอย่างเตรียมให้พร้อมนะ
ครับ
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 เตรียมไปให้เขาเซ็นได้ให้เขาเซ็นทันทีอ่ะพอพูดจบป่ะโอเคงั้นก็เซ็นเลยอ่ะเซ็นเลยอ่ะไม่ใช่
มีเตรียมไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวผมกลับมาเอาสัญญาไม่ต้องเดี๋ยวเสียเวลาเดี๋ยวญาติก็ไม่ว่างทีเนี้ย
ครับ
กับสองถ้าเขาปฏิเสธนะไปพบอัยการอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้อัยการช่วยดูเอกข้อความในไลน์ในอะไรให้ดูด้วยว่าโอเค
แล้วไป
อืม
ได้แค่ไหน
ใช้ได้ไหม
ครับ
นะคะ
พี่ถนอมครับฝากนิดไปเจอรอบนี้ถ้าเขายอมเซ็นนะครับให้เขาเขียนวันที่ลงในเช็คด้วยนะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
หรือแค่ให้เขาลงวันที่ในเช็คก็พอใช่ไหมอาจารย์นะ
อืม
ใช่ครับเพราะตอนนี้พี่ก็บอกว่าพี่ก็มีหลักฐานสัญญากู้ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์แล้วเนี่ยถ้าเช็คเด้งตามสัญญากู้นี่ฟ้องอาญาได้เลยนะ
ค่ะ อ่
งั้นบอก
ถ้าเขา
า
2 เดือนบอกผมล่วงหน้า2
จริงใจนะครับถ้าเขาจริงใจนะ
เดือนถ้างั้นมกราคมพาเอามีนาวันที่31มีนาคมเซ็นเช็คให้ลงวันที่ให้ผมเลย
ครับ ครับผม
โอเคถ้างั้นจบข่าวแล้วเอาหลักฐาน
ค่ะ
ได้
ที่ทางอิเล็กทรอนิกส์ไปใช้ได้
ครับผม
โอเค
ใช่ค่ะ
โอเค
ครับผม
คุณพี่สิริพงษ์คุยตามนี้นะพี่ได้ความแล้วนะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ